ตาย
ตาแสงไปสวรรค์ยัง
ฉันจะว่าแล้ว
ขึ้นสวรรค์แล้ว
ให้มาตุ้งสูงคุณ
สูงสูงโอ้
เขาจูดเลย
เออเขาจูด <laughs> โมเมนต์บังไฟได้ครับ
เขาจูดจะเฉงเลย
เออเขาจูดตาแสงเหรอเห็นเหรอ เห็นเหรอ
เห็น
เห็นตอนไหนว่าเขาจูดตาแสง
เห็นระเบิด
เห็นโอ้เห็นระเบิดดูพลุเหรอ
มีควันออกมาสีดำเลย
สีดำเหรอโอ้คำว่าจูดนี่คือเผาภาษาอีสานนะคือเผาไปเผาเห็นเขาเผาตาแสงได้เสียชีวิตไปเมื่อสี่ห้าเดือนไปแล้วซึ่ง
สวัสดีค่ะ
เข้าพบกับซ่องครอบครัวพุทธเกษตรหอมดิน Channel มื้อนี้มาเฮ็ดหยังมื้อนี้
มื้อนี้สิมาชำ มะละกอฮอลแลนด์
แล้วก็ฮอลแลนด์เนาะหลังจากที่เฮาเพาะไว้แล้ว
ก็
เอาไว้แล้วสิชำลงถุง
เฮาสิมีการเอ่อเป็นการลงแยกถุงนี่เนาะ
อืม
ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ กำต้นไม้ต่างๆเมื่อเจอฝนแม้ว่าจะแรงๆแต่ว่าฝนตกมาเมื่ออาทิตย์ก่อนทำให้ความ
อ่ะ เอาว่าไว้
ชุ่มชื้นขึ้นมาบ้างแล้วก็มะละกอที่เฮาเพาะไว้ ก็ พอที่จะแยกถุงได้แล้วก็เลยสิมาแยกถุงนี่ก็เป็นต้น ผักกาด ชายาหรือว่าผักคะน้าเม็กซิกันตัวนี้ก็เพาะชำไว้เมื่อสองเดือนก็ถือว่าโตแล้วอันนี้ก็เป็นไผ่เนาะ นี่ถือว่า เฮา สิพากันมาชมการเพาะ มะละกอฮอลแลนด์ใส่ถุง อันนี้ก็ เดี๋ยว รอสักครู่เฮาก็สิ ไปเบิ่งว่าการขยายพันธุ์มะละกอ แยกถุงเป็นจั่งใดแน่แล้วก็ เอาให้เห็นที่เฮา เพาะชำไผ่เอาไว้ ก็ถือว่ากำลังโตอยู่ โดยเฉพาะ ผักคะน้าเม็กซิกันที่เฮาเพาะไว้ก็ เขียวขจีอยู่ อ่ะ ไปดิ อ่ะไปดิเป็นไงผู้ช่วยเราผู้ช่วยเป็นไง ผู้ช่วยเป็นไงบ้าง สู้ไหมกินเต็มสู้ไหม
สู้
สู้ไหม เอา
เลือกดาวเลย
เอา เป็นไงกินเต็ม อันนี้เป็นฮอลแลนด์นะฮอลแลนด์เพาะปกติฮอลแลนด์จะเพาะยากมากกว่าจะติดถือว่า อาศัยลองผิดลองถูกมันไม่เหมือนกับมะละกอพันธุ์อื่นๆ โดยเฉพาะฮอลแลนด์จะ จะเพาะติดยากมาก เมล็ด แต่ทีนี้เมื่อมีการเพาะติดแล้วสิ่งที่เราต้องขยายพันธุ์ เพื่อ
ฮะ
การบริโภค
หลัง
ได้พันธุ์มะละกอที่ เพิ่มมากขึ้น ในการที่ จะ รักษาพันธุ์เอาไว้หรือว่าแบ่งปันกันไป สำหรับวันนี้ กับอากาศในช่วงเย็นๆเราจึงพามาชมการ เพาะพันธุ์มะละกอกับเจตัน เอาพอแล้วพอแล้ว มา ไอ้สาวอ้อยไปช่วยป้าตันเดี๋ยว ไป ดูดิไปช่วย ไปช่วยจับไปช่วยดูดิ สาวอ้อย เดี๋ยว
ชอบ
เดี๋ยวหำค่อยหำเป็นตัวช่วยเป็นคนช่วย
ไปไป
อ่าเป็นไงอ่านั่งช่วยกันอ่ะ วันนี้เรามี
คุณปากเก้าอี้มา
เรามีนางเอกรับเชิญกับพระเอกน้อย
เร็วเข้า
รับเชิญ ไม่รู้จะออกจากหรือหมู่นะไม่รู้ปลูกจะจะ เป็นการฝึก การเพาะชำเอาสาวอ๋อยชำเลย บอกให้ป้าป้าป้าตันสอน
โอ้ย โอ้ย
เอาไป ให้ให้สาวอ๋อยนั่งให้สาวอ๋อยนั่งเอาสาว
อ้วนก็อยากนั่งอ้วนอยากนั่งด้วย
อ่าสาวสาวอ๋อยให้สาวอ๋อยนั่งดิ โอ้แย่งเหรอ แย่งเหรอเอานี่ขยับนี่ขยับประทางนี่สาวสาวอ๋อยอย่าขยับประทางอ่ะ เอาไป ช่วยป้าตัน
เอ้ย ถัง
เอาลง มา
อืม
ต้นไม้
นี่การชำ
ต้นไม้บาง
บ่
มะละกอ
ลงบ่ เอาเฮ็ดได้บ่ ดูดิเฮ็ดอยู่ปาก อันอันใหญ่แค่สองอัน เอามือยัดลงไปเป็นหู เห็นบ่
หายไปด้วยบ่
ผักชายา
หากมันลงลึกเลย
ผักชายาไปเอาไปปลูกได้แล้วนะเนี่ย
สวยสวยมาก
ผักคะน้าเม็กซิกันเนี่ย
สวยงาม
ยังไง
ผักคะน้าเม็กซิกัน
สวยมาก ต้นไม้ นะ แม่กินต้นไม้อย่างก่อนอ่ะ
แล้วก็
อืม
กอต้นไม้
มะละกอลูกมันสีอะไรครับ มะละกอลูกลูกลูกสีอะไร แล้วมันเวลามันสุก
เขียว
โอ้แต่นั้นมันมันยังไม่สุกอ่ะถ้ามันสุกสีอะไร
สีเขียว
<laughs>
สีสีเขียว
ชี้ชมป่ะชี้ชม
สีเสียงอ่ะ
อ๋อ โอ้นี่การ จะพอป่ะเนี่ยเอาต้นที่แข็งแรงเอาสองต้นสองต้นแล้วเวลาไปปลูกคู่กันดีกว่า
ตกต้นไปเลย
จะได้ปลูกคู่
ผู้จัดการสั่ง
เออ จะได้มันจะได้เหลือ ใครที่ต้องการก็ ติดต่อได้
อี
สำหรับ พันธุ์ มะละกอฮอลแลนด์หรือเบี้ย เป็นไงสาวอ๋อยไม่ไม่ทดลองเหรอ สาวสาวอ๋อยไม่ลองทำเหรอ
ไอ้ก็เปิดแล้ว
หืม สาวสาวอ๋อยไม่ลองทำเหรอ
ลองบ่ไหว
หืม
ฮะ
ลอกในกระบ้างบ่
ฮะ เฮ็ดบ่เป็น
ก็ลองดูทดสอบ
กระบอกแป้บ่
เปื้อนมันเปื้อน
โอ
เตือน้มือ
ยหำคือบ่เห็ด หืม
บออยาก
บ่ได้กินเด้กะสัน
บ่อยากเฮ็ดจังว่ะ
เออเวลาเป็นหน่วยบ่ได้กินเด้ ฮะ เวลาเป็นหน่วยบ่ได้กินเด้
โอ้ย พี่ตาทำได้
ฮะ โอ้นี่ เพาะรวมกันตอนแรกคิดว่าแต่จะไม่ติดเอาเมล็ดโรยรวมกันก็อย่างนี้
คำนี้เหรอ แต่เป็นคำนี้เหรอ
แต่ว่ามาแยก ออก กัน อันนี้ถือว่าเป็นการ ขยายพันธุ์ ที่
เผา
ตอนแรกเราซื้อมา
เผา หนู
ปลูก เพื่อการบริโภคแล้วก็ลูกมันสุกออกลูกแล้วก็เราลองเอาเมล็ดเพาะหลายครั้งกว่าจะติด ครั้งนี้แบบเพาะไม่ตั้งใจก็ ถือว่าโชคดี ถ้าภาษาบ้านๆก็คือดันมาติด ถือว่าเป็นโชคดีของชาวเกษตร ของ คนรักสวนของคนชอบปลูกต้นไม้ ชอบปลูกผักสวนครัวก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่เราได้ มีพันธุ์มะละกอมากขึ้นเนาะแม่นบ่ฮัม แม่นบ่ครับ แม่นบ่ครับ
ส
แบบ
ี
หืม
เขียวเลย
นี่เขียวเลย แล้ว เย็นนี้กินข้าวกับอะไรเย็นเนี่ย กับปลา
ป้าแดงไง
เออ
ไปเล็ก
โอ้ปลาอะไรปลาเอามาจากไหนปลา
คือเอา
ซื้อเอาโอ้เอาตังมาจากไหนซื้อเอา
เอามาจากเซเว่น
มาจากเทเว่นเนี่ย
เอ๊ะจากเซเว่นโอ้ไม่ใช่ใครใครใครให้ตังค์
ไปส่งตังมาให้
ใครเอาตังค์มาให้
ไม่อ๋อย
ทำเยอะมากเลยนะ
เอ๊ะ
ทำเยอะมาก
ตังเยอะมากเลย
ใคร ตังค์เยอะมากเหรอ
ได้
เอาแบ่งกันหน่อยนะ
อืม
แบ่งไหม
ไม่เบ่ง
ไม่แบ่งโอ้ไม่แบ่งใจดำมะเนี่ย
เงินกายเปล่าก็ไม่เบ่งเลย
ไม่แบ่งเลย เออ
เงินของทำ
เป็นของโอ้เป็นของหำมันเนาะคำว่าหำไม่ชิงภาษาอีสานตัวแทนไม่ถึงของ ของของฉัน ถ้าภาษาไทยพี่ว่าของฉัน หำเป็นแสดงลักษณะถึงความห่วงความความรู้สึก ความ ผูกพัน ใช้ตัวแทนถึงความรัก
เห็นต้นไม้ละกอ
อ่าแล้วอ้าวยิ้มยิ้มหน่อย โอ้ไม่ยิ้มเลย วันนี้มะละกอจะได้จะได้เสร็จป่ะเนี่ย หืม มะละกอจะเสร็จป่ะเนี่ย
ไม่เห็น
ไม่เสร็จโอ้ไม่เสร็จเลย หืม จะได้มะละกอปลูกเปล่าจะให้ยายเปล่า เอาไปให้ยายแสงเปล่า
ชาให้ยาย
ให้ยายแสงปลูกเปล่า ให้แม่
ตายแล้ว
แต่นั้นตาแสงอันนี้ยาย
ตาแสงไปไหนวะ
ยายโก้
ก็ ก็ไปทำงาน
ยายโก้มาทำงาน
ไม่รู้ไม่รู้ทำไง
อ๋อ แล้วแล้วตาแสงไปไหน
ที่ทำงาน
ตาแสงตายเหรอแล้วตาแสงตายแล้วไปตาแสงไปไปไหน หืม
เดินไปไหนวะ
ตาแสง
ไปวัด
ไปวัด
คือจะวัด
ขึ้นสวรรค์เออ
เผา
เผาเหรอแล้วทีนี้แล้วตาแสงไปอยู่ใน YouTube ยังไงตาแสง
อยู่ตายเลย
ดูมีไหม
มี
มี ถือว่าตายยังอ่ะ
ตาย
ตาแสงไปสวรรค์ยัง
พูดได้
ฉันจะว่าแล้ว
ขึ้นสวรรค์แล้ว
ให้มาตุ้งสูงคุณ
สูงสูงโอ้
เขาจูดเลย
เออเขาจูด <laughs> ว่าแมนบังไฟได้ครับ
เขาจูดจะเฉงเลย
เออเขาจูดตาแสงเหรอเห็นเหรอ เห็นเนี่ย
เห็น
เห็นตอนไหนว่าเขาจูดตาแสง
เห็นระเบิด
เห็นโอ้เห็นระเบิดดูพลุเหรอ
มีควันออกมาสีดำเลย
สีดำเหรอโอ้คำว่าจูดนี่คือเผาภาษาอีสานนะครับเผาไปเผาเห็นเขาเผาตาแสงได้เสียชีวิตไปเมื่อสี่ห้าเดือนไปแล้วซึ่ง อ่า น้องกินเต็มเขาจะคุ้นเคยเรียกตาแสงเมื่อเขาพูดถึงเขาจะใช้ภาษาเด็กๆซึ่งเป็นคำที่ ผูกพันไปในตัวอ้าวเป็นไงบ้างอ้าว แล้วฝันถึงตาแสงไหม ฝันถึงตาแสงไหม ฝันฝันถึงตาตาแสงไหมว่าตาแสงไปสวรรค์น่ะ
ขึ้น
ขึ้นสวรรค์
ขึ้นสูง
ขึ้นสูงสูง แล้วหำคิดถึงไหม คิดถึงตา คิดถึงตาแสงไหม
เออ
คิดถึงว่า
เขาจูดมันเลย
คิดถึงตาไหม
มีควันออกมาสีดำๆเลย
เออของสีดำ
คิดถึงตาไหมคิดถึงตาไหม
ฮะ
สีดำ
คิดถึงตาไหม
คิดถึงตาแสงว่า คิดถึงตาแสงว่า ฮะ ทำไมไม่คิดคิดทำไมไม่ใหญ่คิดถึงตาแสง หืม
ตาแสงอยู่ไหนเนาะ
ฮะ
เสียงตาย
คิดถึงจังเลย
จริงเหรอ
จังเลย
เสียง ดังจุด
อืม เศร้าเลยอ่ะไม่คิดถึงตาแสงอ่ะ
ถึงตาแสงมาก
เออไม่คิดถึงตาตาแสงเลย
ตาแสงเรียกทำทุกวันเลย
เออ เอาปิดปิดคลิปก่อนดิเอา สุดท้ายเอาเป็นไงพ่อชำมะละกอ
ไม่เสร็จเลย
สำหรับวันนี้ก็สำเร็จด้วยดีเนาะ
พีบี
เอาฝากไว้หน่อยดิ
ไอ ไอ
เอา
อีบีบี
ฝากหน่อย เจตั้นเอาฝากหน่อย สำหรับคลิปนี้คลิปอะไร
ไปไง สำหรับ สำหรับคลิปนี้คลิป เพาะชำมะละกอฮอลแลนด์
คิดแล้ว
ก็ขอจบเอาไว้
ขอจบเอาไว้เท่านี้นะคะฝากติดตามด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
อ่า
สวัสดีค่ะ
เอ อปูนปูนสวัสดีครับก่อนปูนป
สวัสดีครับด้วยจองกินเต็ม
ูนสวัสดีครับสวยๆรอรอ
สวยๆด้วยครับสวยๆด้วยครับหล่อๆเร็วสวยๆเร็วๆ
รอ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 ไปเดี๋ยวรอรอเร็วสวัสดีครับสองมือสองมือ
เอาสองมือครับสวยๆเร็วเก่งมากเก่งมากครับ
สองมือดีครับโอ้ปูนปู น